สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย พลัดถิ่น Channel เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากับมื้อนี้สิพาพี่น้องมากิน ก้อยไข่มดแดงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะมื้อนี้สาวน้อยก็จะเฮ็ดไข่ก้อยไข่มดแดงเนาะสาวน้อยเอามาจากบ้านเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามาพี่น้องบ่ว่าหลายใหญ่ห่างเนาะ เฮ็ดกินกินข้าวเที่ยงเด้อจ้ะบ่ได้กินข้าวสองมื้อ นั่งรถพี่น้องกินแต่ขนมปัง ไปกับก่อนหนึ่งมากกับก่อนหนึ่งพี่น้องแค่นั้น เดี๋ยวเอาลงมือกันเลยพี่น้องบ่ว่าหลายใหญ่ห่าง เดี๋ยวเอาอัน ชูรสลงไปเนาะจ้ะ นี่ชูรสลงไป อ้อใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงจ้ะ <laughs> แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ใส่หลายๆมันจะแซ่บ ปลาร้า ใส่ลงไป พริกป่น ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายเผ็ดหลายจัดไป เอาผักลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักลงไปจ้ะ ทีนี้เราก็โคเล่เนาะจ้ะ โคเลโคเลโคเล โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง นี่จ้า ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ ถ่ายตอนตักไว้ แล้วเราสิตักใส่ พี่น้องเป็นตาแซ่บ ก้อยไข่มดแดงยั่วๆจ้า โอเคพี่น้อง เราไปกินกันเลยจ้ะพี่น้องสาวน้อยหิวข้าวแห้งแล้วเป็นตาแซ่บบ่จ้า อันนี้คือก้อยไข่มดแดงเด้อจ้า มามาพี่น้องมา สวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย พลัดถิ่น Channel เสียงจะแจ๋วมาอีกแล้วพี่น้องมากินข้าว นำสาวน้อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าหิวข้าวแห้งนี่กินกับไข่มดแดงพี่น้องนี่ ก้อยไข่มดแดงกับข้าวเหนียว แซ่บๆ อาหารชั้นสูงเด้อพี่น้องนี่ ก้อยไข่มดแดงนี่อาหารชั้นสูงเด้อ เอามาจากบ้านมื้อเช้านี่ เข้มเนาะ บ่กินอะไรเหรอ
เออกินกินเออกิน
ใช่อ่ะ มันตำยังตอนนี้มันถึงไม่ค่อยมันเลย ใช่ ใช่นะฮะ แซ่บพี่น้อง ไม่ได้กินข้าวสองมื้อ กินแต่ขนมปัง นั่งรถไปกินก้อนนึงขนมปังเขาแจก นั่งกลับมากินก้อนนึงเขาแจก เขาให้ลงไปกินข้าวอยู่โคราชขี้ขาน นี่พี่น้องผักคอส งามงาม ผักคอสกับผักสลัดพี่น้อง งามอีหลี งามแห้ง กินพัดกับปุ่นคือสิคักเนาะ
บ่ได้กินบ่ได้ได้บาเทีย
ว่าจะได้แซ่บป่ะ นี่ชิ้นงัวเลย
ไอ้กันนี่แหละ
นี่ค่ะ
ต้มเห็ด ต้มเห็ดไว้ทอด
นี่ชิ้นงัวของแท้
ข้างสามข้างไว้แล้วผมมันเป็นยังเขา
มันก็เป็นถั่วสีถั่วแดงน่ะ
เป็นอะไร
แซ่บ หมักแตงเนี่ยก็กรอบเนาะ
แกงผู้บ่าวขาย
หืม
มาแกงผู้บ่าวขาย
ผู้บ่าวย่องแห้งชื่อพวกผู้บ่าวนี่
ผู้บ่าวมาของละ10 บาท
และเช่น
งามเลยของ10 บาท เขาชื่อพักเอา6 กรัมมา20 บาทนะ
มันชื่อหากำให้เขาหา
ไม่ยากกันแล้วแต่จะชื่อน้ำผู้บ่าว
อีผู้หญิงนะเด้อขายเนี่ย
มันบอกว่า6 กรัม20 บาทเอา6 กรัม เอาแล้ว เอาเกลือมา
แซ่บแห้ง ถ่ายหูแล้วปะ
เอาไม่ถ่ายไหม
กินงัว แซ่บ อืม อืม เอียง
ถ่ายซื่อๆก็ได้ลงละ
ลืมห้องพี่น้อง มาเด้อพี่น้องจ๋าบ่ว่าพี่ น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศ มากินข้าวแซ่บๆนำสาวน้อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า หิวข้าวแห้งพี่น้อง หิวจนลืมห้อง
อิ่มหัว
เอามาจากบ้านเด้ มาฮอด ตี 5ไปส่งป้า อยู่เฉลิมพระเกียรติซอย30มาฮอด ห้องเจ้าของ6 โมงกว่าๆหน่อยหนึ่งอ่ะ6 โมงประมาณ 10นี่แหละ
คุณฉันทุ่มเหมือไหม
ฮะ
ตอนฉันลงมา
ค่าแท็กซี่นั่งจากบริษัทสหพันธ์ทัวร์ไป เฉลิมพระเกียรติซอย30แล้วก็กลับมา ฮอดห้องสาวน้อย600ทั้งค่าทางด่วน รวมกัน600 บาทพี่น้อง ค่าแท็กซี่
อืม อิ่มไปด่าติ
เออ
เสียดายของ
ใครจะไปกินหมด
กินชาหลายเกินไป
กินอีกรอบมันก็แซ่บมันบอกเห็นละ ใช่ไหม
อะไรไม่ว่า
บอกว่าเหรอ
พักเถอะ
กินน้ำเนาะดองคุณฉัน
อ๋อยังบ่ทันเอาผัว
ทันบ่เนาะ
แล้วมาให้กูทำไม
อ่ะ บ่ทันนั่นดองหมดยามเลย
ดองลำพอนเนาะ เดือน6เดือนลำพอน
ก็คือว่า
อืม
เฮ็ดดองเดือน6เหรอ
เดือน5เขาว่าให้เฮ็ดดองแล้ว
อะไรเนี่ย ฉันมึงดูสอยกูเลย
โอเค
มันเหมือนเขายังไง
ไม่ใช่
เงินลำ
น้ำถือศีล ไม่ใช่ตก
คนมึงกินไม่ได้กูจะเอาอยู่
เมื่อ
จะเป็นหัวเจ้าสาว
ขอเฮียว่าเมื่อดองลำพรเนาะเฮ็ดได้จ้ะ
ไหนดองคุณนายเด้อ
อืม
ขอเมื่ออีก
อืมดองไงเขาไม่เขาไล่เอา
ดองคุณนายฉันเฮ็ดช่วงปีใหม่ก็เมื่อได้
มันจำปาอยู่กับชีเฮ็ดได้จังเลย
บ่ค่อยหยุด
นายเฮ็ดช่วงใดเดือน12
แถวเดือนหนึ่งเดือนสองอะ
ปีหน้าเหรอ
บอกเงินก่อน
ผู้เฮ็ดดองน่ะบ่ได้เว้าหยัง ผู้สิเมื่อดองหั้นเว้า
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แล้วมาได้สั่งเขาทำไม
อาหารชั้นสูง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
อ่อนค่ะเนาะค่ะเนาะ
ผักอะไรหวานผัก
ผมบ่ได้กินหรอกผัก
อ่ะคือบ่กินผัก
เราอยากอะไร กินในบางจำเป็น
เมี่ยง
มันบ่กินผักได้มันบอกมัน
กินได้แต่บ่ค่อยอยาก
ถ้าเรากินเอากินอะไร
ผักก็จะเป็นกรอบ เงียมกวบกวบ
เออ เออกินบ่เอาบ่จัก
หยิบมันอ่านมันดู จะแก่ให้มันกิน
โอ้
ผักสลัดหวาน
มาเชื่อ
บ่ค่อยมีอันอ่อนเนาะ
มันสั่นหน้ากันเลย
ข้างหน้ามันหวาน เห็นชาพรกับบอกแม็กใส่สุดใส่ หอมแก้มกัน
วิชากันเหรอ
ใช่แล้วก็ซิงผัวอย่างแหละ
อ๋อเขามีผัว
ปัจจุผู้แม่นกับบ่แม่นขี้แหวชาพรบ่
แต่ว่าถึงจะ10 บาทคือว่า ถูกอ่ะ
บางคนกับด่า บางคนที่ด่าชาวพรน่ะพี่บ้าแหละ
เขาไปสนใจ ไม่ต้องด่าเรา
เพิ่นบอกว่า เจ้าพัดน่ะเคยกินเด้อ
ได้สามลูก
มันอยากกินปลาแปลงให้นะเบื่อแล้ววะ มีงานเนาะ ไปต่อ แม่ก็ไม่อยู่แล้ว
ไม่รู้นั่งแต่ไม่น่า
ไป
น้องมา
ไม่ใครก็มีไม่ใช่เหรอคะ ที่ว่าถ้าจะไม่ว่าจะไม่ใช่เหรอ
ที่ได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเพื่อพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวน้อยแล้วลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดีบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ๋า